สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำหนังกลางแปลง เสริมศิลป์ภาพยนตร์แห่งจังหวัด นครสวรรค์นะครับ ทุกท่านที่อยู่ในเขตนั้นก็คงพอจะได้รับชมผลงานกันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับเสริมศิลป์ภาพยนตร์นะครับสำหรับในหน้างานปีนี้ทางเสริมศิลป์ก็ได้ปรับปรุงหน่วย แล้วก็มี หนังในสังกัดมากันเยอะมากมายแล้วครับ สำหรับท่านเจ้าภาพที่อยู่ในเขตจังหวัดนครสวรรค์หรือจังหวัดใกล้เคียงก็ สามารถที่จะโทรมาปรึกษาหรือสอบถาม ตกลงราคาหรือปรึกษาในเรื่อง การฉายหนังอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามทางเสริมศิลป์ภาพยนตร์ได้เลยนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ ยังรับจัดฉาย งาน เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ขึ้นบ้านใหม่งาน แก้บนงานพิธีการต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมเรียกใช้เสริมศิลป์ภาพยนตร์กันได้เลยนะครับ ซึ่งหน่วยนี้ตั้งอยู่ที่ อำเภอเมืองครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับคลิปรีวิวสั้นๆของเสริมศิลป์ภาพยนตร์วันนี้ก็ขอขอบคุณ ภาพจาก เจ้าของหน่วยเสริมศิลป์เองด้วยนะครับผมที่ทางช่องเราได้นำมาทำเป็นคลิปรวบรวมเรื่องราวของหนังกลางแปลงหรือแนะนำรีวิวสั้นๆในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นหน่วยหนังจากจังหวัดอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ